ค่ะวันนี้นะคะครีมก็จะไปสาธิตให้ดูนะคะว่าเวลารับมือหรือการเสิร์ฟผู้โดยสารอาหรับเราจะพูดยังไง และความต้องการของผู้โดยสารอาหรับจะเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ Hi sir, good morning. What would you like to drink?
Water.
Yes, of course. Hi ma'am, good morning. What would you like to drink?
Water.
Certainly, sir. I'll be back for you shortly. Hi ma'am, how may I help you?
No.
Hi. Okay. Okay. Just one by one, please. นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นเคสผู้โดยสารบนเครื่องบิน ถ้าเป็นสไตล์อาหรับก็จะเจอแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่หนึ่งที่นั่งแล้วถามว่า เอ๊ะทำไมผู้หญิงถึงไม่พูดกับแอร์โฮสเตสสจ๊วตโดยตรงเลย นั่นก็เพราะว่าเป็น culture ของเขานะคะ ก็คือ culture ของคนอาหรับอะค่ะ ผู้หญิงมีอะไรเขาก็จะบอกผู้ชายให้ผู้ชายสั่งให้นะคะ และรวมไปถึงข้อที่สองแฮ่ๆเห็นใช่ไหมตะกี้ที่เขามองแอร์โฮสเตสก็จะมีแบบนี้เกิดขึ้นบ้างบนเครื่องบินค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ นิดหน่อยอืมประมาณนี้นะคะ แล้วก็กรณีสุดท้ายห้องน้ำเขาจะผู้ชายก็จะแบบพาผู้หญิงไปเข้าห้องน้ำด้วยอะไรเงี้ย ก็จะยืนรอกันหน้าห้องน้ำซึ่งเป็นเรื่องปกติของ culture อาหรับค่ะ
เธอมันเห็นเท้าที่
ค่ะวันนี้นะคะครีมก็อยู่ที่ เอ็ม ดี แปดสิบสอง Cafe ค่ะ คาเฟ่เครื่องบินที่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มที่ทำจากกัญชาค่ะ วันนี้นะคะ เครื่องบินก็จะค่อนข้างสมบูรณ์มากดูได้ อันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Hack Rack ก็คือเป็นที่เก็บสัมภาระของจริงเลย และตรงนี้ก็จะเป็นโซน วี ไอ พี นะคะ ก็จะเป็นโซนแบบ First Class อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบรรยากาศอะเป็นเครื่องบินที่ตกแต่งมาได้สมบูรณ์แบบมากๆ ตั้งแต่คิมเคยไปคาเฟ่เครื่องบินมาเลย และอันนี้นะคะก็เป็นที่นั่ง First Class คือเครื่องบินลำนี้เคยบินจริงๆนะคะ เป็นของสายการบินโอเรียนไทยค่ะ เอ็ม ดี แปดสิบสอง Cafe ค่ะ ซึ่งเปิดบริการตั้งแต่เที่ยงวันถึง ห้าทุ่มเลย เปิดทุกวันนะคะ และที่สำคัญอยู่ตรงอ่อนนุช แปดสิบแปด เท่านั้นเอง ติดกับปั๊ม พี ที ด้วยค่ะ วันนี้คิมก็โอ้คอแห้งมากเลย ขอลองดื่มหน่อยแล้วกันนะคะ อันนี้นะคะ จะชื่นใจขนาดไหนไปชิมดีกว่า เพราะว่ากันกัญชาจริงๆนะ อืม โอเค เอาเลย
ปิดหน้าปิดหน้านะ
วิดีโอเลยวิดีโอทำไมต้องปิดขนาดนั้น มันไม่ได้ปิดขนาดนั้นนะ